สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆนะคะ พับเหรียญโปรยทานนะคะ จะเป็นเหรียญโปรยทานรูปแบบใหม่นะคะ พับง่ายๆนะคะเพื่อนๆ แบบนี้ค่ะ สวยงามน่ารักมากเลย เดี๋ยวดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังก็น่ารักมากๆ พับไม่ยากนะคะเพื่อนๆ มือใหม่ทำได้นะคะ ริบบิ้นก็ใช้ไม่เยอะนะคะเพื่อนๆ สวยงามน่ารักมาก เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีนะคะ วันนี้เราใช้ริบบิ้นตาละครังเบอร์2นะคะ กรรไกร ไม้บรรทัด เหรียญบาทค่ะ เราจะใช้ริบบิ้นทั้งหมด4เส้นนะคะเพื่อนๆ ความยาวค่ะ 32 เซนค่ะ แล้วเรานะคะจะทำการตัดปลายแหลมนะคะ ทั้งสองด้านนะ แบบนี้นะ จะตัดปลายแหลมนะคะ เสร็จแล้วเราจะทำการจับปลายด้านหนึ่งนะคะ ให้เสมอกันนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราจะทำการนะคะ พับลงมานะคะ เพื่อนๆ เที่ยวนี้เราขอพับลงมา 12 เซนนะคะ เพื่อนๆ ซึ่งที่ผ่านมาปกติเนี่ยเราจะพับแค่ 10 เซน แต่เที่ยวนี้ขอพับลงมา 12 เซนนะคะ แล้วจุดที่เราพับนะคะ เราจะบีบให้เป็นรอยเลยนะคะ แบบนี้นะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะขึ้นฐาน4นะคะ เพื่อนๆ เราจะวาง3เส้นไว้ก่อนนะคะ ถือเส้นที่1ไว้นะคะ โดยที่เราจะให้เส้นสั้นอยู่ด้านบนนะคะ ทั้ง4เส้นด้วยนะ เส้นที่2ค่ะ นำมาคล้องเส้นที่1เลยค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นที่3ค่ะ เราจะคล้องจากด้านล่างนะ ขึ้นมาด้านบนเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นที่4ค่ะ เราจะนำมาสอดผ่านช่องของเส้นที่1ค่ะ ให้พาดมาด้านหน้าแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราจะนำปลายของเส้นที่3วกออกมาค่ะ แล้วดันเส้นที่4กลับเข้าไปให้ชิดเลยนะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วดึงเส้นที่1ลงมาค่ะ แล้วดึงให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราจะนำเหรียญบาทมาวางเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะทำการล็อกเหรียญนะคะ โดยใช้ริบบิ้นเส้นสั้นทั้ง4มุมนะคะ โดยที่เราจะเริ่มจากทางด้านขวาพับมาทางด้านซ้าย ด้านล่างค่ะ พับขึ้นด้านบน ด้านซ้ายพับมาทางด้านขวา เสร็จแล้วนะคะ ด้านบนนะคะ เดี๋ยวเวลาเราพับนะคะ เราจะสอดณจุดนี้นะคะ พับสอดค่ะ แบบนี้นะดึงให้กระชับเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆบีบให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะแบบนี้นะ เสร็จแล้วนะคะเราจะพลิกกลับด้านค่ะ แล้วเราจะทำการล็อกเหรียญอีกครั้งนะคะโดยใช้ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะด้านขวาของทุกมุมนะคะ เราจะพับล็อกเหรียญอีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ แบบนี้นะพับล็อกเหรียญเลยค่ะแล้วกดบีบด้านมุมนะคะตรงนี้ให้กระชับอีกนิดนึงนะคะแบบนี้นะ หมุนทางซ้ายพับล็อกเหรียญเลยนะคะใช้เส้นสั้นนะคะ กดบีบนิดนึงแบบนี้ค่ะ หมุนนะคะมาทางซ้ายเราจะใช้ริบบิ้นเส้นสั้นค่ะ พับสอดเก็บนะคะแล้วกดบีบนิดนึง หมุนทางซ้ายค่ะเส้นสุดท้ายค่ะด้านขวานะคะเส้นสั้น พับสอดเก็บเลยนะคะ แบบนี้ค่ะตอนนี้เราได้แบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆเราจะกลับด้านอีกครั้งหนึ่งค่ะแบบนี้นะ ต่อมาค่ะเราจะมาใช้เส้นริบบิ้นด้านบนนะคะเพื่อนๆเราจะใช้ริบบิ้นด้านบน โค้งมาทางด้านขวาพาดมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วโค้งปลายลงด้านล่าง แล้วมาสอดด้านข้างค่ะ แบบนี้นะคะ เอาใหม่นะคะ ริบบิ้นด้านบนค่ะ พับมาทางด้านหน้าแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วโค้งปลายลงด้านล่าง แล้วมาสอดด้านข้างค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ริบบิ้นออกมาตรงกลางนะคะแล้วค่อยๆดึงให้กระชับเลยค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะหน้าตาแบบนี้นะ เราจะทำแบบนี้ทั้ง4มุมเลยนะคะเพื่อนๆหมุนทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นด้านบนนะคะ จับพาดมาทางด้านหน้าแบบนี้ค่ะ แล้วโค้งปลายลงด้านล่างแล้วสอดค่ะ ริบบิ้นออกตรงกลางนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้นะ หมุนทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นด้านบนพับมาทางด้านหน้าแบบนี้นะคะ แล้วโค้งปลายลงด้านล่าง แล้วสอดค่ะ ดึงเลยนะคะดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้นะ หมุนทางซ้ายค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วนะคะเพื่อนๆตอนนี้นะคะด้านบนจะมีอยู่2เส้นนะ แล้วเอาเส้นด้านบนนี้ค่ะพับลงมาเก็บไว้ก่อนแบบนี้นะเสร็จแล้วเราใช้เส้นนี้นะคะ จับริบบิ้น พลิกมาทางด้านหน้าแบบนี้นะคะ โค้งปลายลงด้านล่างแล้วสอดค่ะ ค่อยดึงนะคะแล้วดึงให้กระชับเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เราจะได้ริบบิ้นออกมาหน้าตาแบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆหลังจากนั้นค่ะเดี๋ยวเราจะใช้ริบบิ้นด้านซ้ายก่อนนะคะ เราจะจับริบบิ้นด้านขวา ด้านบนพับเก็บไว้ก่อนนะคะลักษณะนี้ เราจะใช้ริบบิ้นด้านซ้าย จับพาดมาทางด้านขวาแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราจับตรงปลายนะคะจับปลายค่อยๆหมุนมาทางซ้าย ยกขึ้นแบบนี้นะคะเพื่อที่เราจะสอด ใต้เส้นสีม่วงตรงนี้ค่ะ เอาใหม่นะคะ ริบบิ้นด้านซ้ายจับพาดมาทางด้านขวาแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราจะจับปลายค่ะถือจับปลายอย่างนี้นะ แล้วค่อยๆพามานะคะเราไม่บิดนะคะ เราจะจับแบบนี้นะคะแล้วค่อยๆพาเลี้ยวมาเรื่อยๆให้มันเป็นแนวตรงลักษณะนี้ แล้วก็มาสอดค่ะ สอดตรงๆลงมาเลยตรงนี้นะคะ แล้วดึงค่ะ ดึงให้กระชับนะคะก็จะออกมาเป็นลักษณะสามเหลี่ยมนะคะแบบนี้นะจะเป็นมุมสามเหลี่ยมนะคะ เสร็จแล้วหมุนทางซ้ายค่ะ เราจะนำริบบิ้นด้านขวา ริบบิ้นอันนี้เส้นด้านบนนะคะพับเก็บไว้ก่อนเราใช้ริบบิ้นด้านซ้ายนะคะ จับริบบิ้นพาดมาทางด้านขวาแบบนี้ค่ะแล้วเราจับปลายนะคะ จับปลายริบบิ้นอย่างนี้นะคะ แล้วค่อยๆพาริบบิ้นมาค่ะ ให้มาเป็นแนวเส้นตรงแบบนี้นะคะ แล้วก็จะสอดค่ะ จุดที่สอดก็คือใต้ริบบิ้นตรงนี้นะคะ สอดลงมาตรงๆเลยค่ะเราไม่มีการบิดนะคะ เราแค่จับแล้วก็พาเลี้ยวมานะคะ ดึงให้กระชับค่ะ สามเหลี่ยมแบบนี้นะ หมุนค่ะ อันนี้ริบบิ้นด้านบนนะคะเราพับเก็บไว้ก่อนเราใช้ด้านซ้าย จับริบบิ้นมาทางด้านขวาแบบนี้ค่ะ แล้วก็เราก็จะพาริบบิ้นนะคะ จับริบบิ้นแบบนี้นะ แล้วก็ค่อยๆพาริบบิ้นมา แบบนี้เลยนะคะเราไม่บิดนะคะเราแค่จับมือมาแบบนี้นะ แล้วสอดค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ หมุนทางซ้ายค่ะเส้นสุดท้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ ก็จะปรับมาทางด้านขวาแบบนี้ค่ะ แล้วก็พามาสอดนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ตอนนี้เราจะได้ริบบิ้นออกมาหน้าตาแบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มใช้ทางขวาเส้นบนก่อนนะคะที่เป็นเส้นยาวนี้นะ เราจะจับริบบิ้นโค้งลงมาด้านล่างแบบนี้ค่ะจับพลิกลงมาด้านล่างแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะยกริบบิ้นขึ้นนะคะเวลาเรายกอย่างนี้เลยนะคะ แล้วจับยกอย่างนี้เลยค่ะ ไม่ได้บิดนะคะ ริบบิ้นทางซ้ายไม่ใช่ค่ะริบบิ้นทางขวา จับพลิกลงด้านล่าง แล้วประมาณครึ่งหนึ่งอะค่ะของริบบิ้นเราจะจับยกขึ้นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วจุดที่สอดเราจะสอดระหว่างกีบสามเหลี่ยมนะคะตรงกลางนี้เลยนะคะแล้วริบบิ้นจะออกมาทางด้านล่างนะคะ เอาใหม่นะคะ ริบบิ้นด้านขวา จับพลิกลงด้านล่างแบบนี้ค่ะ ระหว่างกึ่งกลางนะคะริบบิ้นตรงนี้นะกึ่งกลางนะ จับยกขึ้นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนำปลายสอดนะคะระหว่างกลางของสามเหลี่ยมตรงนี้ค่ะ แล้วสอด ริบบิ้นจบทางด้านล่างนะคะแล้วก็ค่อยๆดึงเวลาเราค่อยๆดึงนะคะจุดนี้นะคะด้านข้างเราจะประคองเขาด้วย แล้วก็ดึงไปด้วยแบบนี้นะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ กีบก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะ หมุนมาทางซ้ายค่ะ อันนี้นะคะกีบนี้เนี่ย จากเมื่อกี้ที่เราทำจะมีริบบิ้นโผล่มาปลายแบบนี้นะคะเราก็จะปล่อยแบบนี้ไว้ก่อนนะ เราจะใช้ริบบิ้นเส้นล่างนะคะ จับริบบิ้นเส้นล่างพลิกลงมาด้านล่างค่ะนี่นะเขาจะพลิกลงมาด้านล่างนะคะ เสร็จแล้วยกริบบิ้นขึ้นแบบเดิมนะคะ แล้วสอดค่ะ สอดระหว่างกลีบตรงสามเหลี่ยมนะคะริบบิ้นออกมาด้านล่าง เวลาเราค่อยๆดึงเราก็จะประคองนะคะประคองกลีบตรงนี้ไปด้วย ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะกลีบมันจะทับอยู่ทับ ด้านหลังอยู่นะคะ ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะ หมุนทางซ้ายค่ะ เราจะใช้ริบบิ้นด้านล่างนะคะด้านล่างนะเส้นล่างนี้นะคะ อันนี้เป็นเส้นปลายกลีบเมื่อกี้นี้นะคะ จับริบบิ้นพลิกลงด้านล่างแบบนี้ค่ะ แล้วยกขึ้นลักษณะนี้นะคะ แล้วสอดค่ะ เวลาสอดเราจะประคองด้านหลังด้วยนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะ จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ หมุนทางซ้ายค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วนะคะเพื่อนๆเส้นล่างนะคะจับพลิกลงด้านล่างค่ะ แล้วก็ระหว่างกึ่งกลางเราจะจับยกขึ้นแบบนี้นะคะ ยกขึ้นแบบนี้เลย แล้วสอดค่ะ คราวนี้นะคะตรงนี้มีกีบอยู่แล้วริบบิ้นจะออกเข้ามาตรงข้างในนี้นะคะ เที่ยวนี้เส้นสุดท้ายอาจจะสอดยากนิดนึงนะคะเพราะมีกีบนี้อยู่นะคะเพื่อนๆออกมาแล้วนะคะ นี่นะคะออกมาแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราค่อยๆดึงแล้วก็จับด้านหลังของกีบด้วยค่ะ ตอนนี้เราได้แบบนี้แล้วค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วเราจะมาทำการตัดนะคะ อันเนี้ยสังเกตง่ายๆเส้นนี้นะคะทั้ง4เส้นนะจะเป็นลักษณะชี้ขึ้นลักษณะนี้นะคะชี้ขึ้น ส่วนข้างล่างก็จะเป็นเส้นสั้นๆแบบนี้นะคะ เราจะตัดเส้นที่ชี้ขึ้นก่อนนะคะ เวลาเราตัดนะคะเราถือแบบนี้ถือแนวนี้นะคะอันเนี้ย แนวลงมา คือให้เป็นแนวแบบนี้นะคะอันนี้ตั้งขึ้นอันนี้ซ้ายอันนี้ขวาอันนี้ลง แล้วเวลาเราตัดนะคะเราจะเป็นลักษณะ ตัดเฉียง เข้ามุมตรงนี้นะคะมุมตรงเนี้ยมุมแหลมแล้วเราตัดออกมาแบบนี้นะคะลักษณะการตัด เราจะตัดลักษณะแบบนี้ แบบนี้ค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะ เราจะตัดด้านในก่อนนะคะริบบิ้นด้านในที่เป็นเส้นยาวก่อนนะคะ ตัดมุมแหลมแบบนี้นะ แต่เวลาตัดต้องระวังนิดนึงนะคะเผื่อไปงับเอาโดน กีบด้านล่างตรงนี้นะคะ ต้องระวังนิดนึง ค่อยๆตัดนะคะ ตัดเป็นแนวเฉียงเข้าไปในมุมของกีบนะคะแบบนี้นะ ตอนนี้เราได้แบบนี้แล้วค่ะเสร็จแล้วเราจะมาตัดเส้นสั้นนะคะ เส้นสั้นเราก็จะตัดเข้ามาแบบนี้ค่ะ ตัดเข้ามุมแหลมเหมือนกันมุมแหลมตรงนี้นะคะ เราก็จะตัดลักษณะเฉียงเหมือนกันค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาดูว่าที่เราตัดเนี่ยมัน balance กันไหม ถ้าไม่ balance เราจะตัดเพิ่มนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ากีบแต่ละคนเนี่ยอาจจะเหลือไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาแต่ง อีกทีหนึ่งว่าตัดให้มัน balance กันไหมนะคะ ให้มันเสมอกันไหมนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะได้ ริบบิ้นเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆนะคะ เป็นแบบใหม่นะคะ รูปแบบใหม่นะคะทำไม่ยากนะคะเพื่อนๆ แบบนี้ค่ะ สวยงามน่ารักมากเลย ตรงปลายนะคะอยู่ที่เพื่อนๆนะคะ ชอบสั้นหรือชอบยาวนะคะ อันนี้จะทำเป็น2รูปแบบให้ดู อันนี้คือสั้น อันนี้คือยาวนะคะ แบบนี้ค่ะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ สวยงามน่ารักมาก คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ